วิดีโอคอลไปเดททิปกับพวกเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วคิมมอนและคอปเตอร์
อยากมากินราดหน้าเส้นทอดกับคิมไหมครับ
ผมว่ามา challenge ข้าวหน้าเนื้อกับคอปเตอร์ดีครับ
สามครับผมวิดีโอคอลไปเดททิปกับพวกเขามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมพูดว่า2ใช่ไหมครับมาเป็นคู่ครับคิมมอนและคอปเตอร์เรามาดูกันว่าทั้งสองจะเตรียมความโรแมนติกให้เราขนาดไหน สวัสดีครับคิมมอนคอปเตอร์ครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ
สวัสดีครับโอ้โหนี่อยู่สตูดิโอไหนครับเนี่ย
หาย
อยู่โต๊ะข่าวบันเทิงครับผม
<laughs>
<laughs> น่ารักมากๆเลยเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้สบายดีทั้งคู่นะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่า
อยู่แต่บ้านเลยฮะช่วงนี้
ว่างเลยใช่ไหมครับ
โอ้โห
ทำอะไรบ้างเวลาว่าง
ยิ่งกว่าคำว่าว่าง
ช่วงนี้เหรอถ้าเป็นคิมช่วงนี้คิมกำลังอยากทำสวนหน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
คอปล่ะ
ผมเหรอครับก็อยู่บ้านก็ เป็นโปรเกมเมอร์ครับตอนนี้จะไปแข่งเกมครับ
จริงๆแล้วเราจะได้เจออะไรบางอย่างที่เราไม่ได้มีโอกาสได้ทำตอนที่เราช่วงออกไปทำงานทุกวันทำงานหนักๆได้ทำ
คอปเตอร์ล่ะครับได้ทำอาหารได้ทำอะไรบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็พอดีว่าเตอร์อยู่กับคุณแม่อยู่แล้วคุณแม่เขาก็เป็นคนจัดการเรื่องแบบว่าการทำอาหารอะไรให้ผมก็ได้เป็นพ่อบ้านอย่างเดียวเลยฮะล้างจานเก็บบ้านอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห เออเออเออเอ๊ะพูดถึงอาหารนะครับผมช่วงเนี้ยมันไปเวลาจะไปนัดกุ๊กกิ๊กกับใครมันไปเดทไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องเดททิปเนาะมันต้องกินข้าวออนไลน์อะไรแบบเนี้ย พอมี
<laughs>
plan อะไรไหมที่แบบ ถ้าต้องทานข้าวออนไลน์อยากจะทานมื้อนี้แบบนี้เมนูนี้มีไอเดียแบบนี้
อืมคือถ้าเกิดว่าได้ทานข้าวออนไลน์จริงๆมันเป็นประสบการณ์ใหม่มากเลยนะครับแต่ว่าถ้าได้ทานก็คงอยากจะทานสิ่งที่เราชอบทานน่ะเพราะว่าเราถ้าเราจะทานกับคนทานข้าวทุกคนจะดินเนอร์ทันทีก็ต้องดินเนอร์กับคนที่รักถูกต้องไหมครับ
ผมก็ช่วงนี้ก็สั่งแต่ข้าวหน้าเนื้อกินที่บ้านครับผม
<laughs>
ก็เลยบอกว่าแฟนๆมากินข้าวหน้าเนื้อด้วยกันนะอะไรอย่างเงี้ย
คือ เรามี request อยากจะขอเมนูอะไรเป็นพิเศษจากทีมงานไหมครับ
อืม
มีข้าวหน้าเนื้อร้านประจำที่ผมสั่งอยู่ตลอดก็เดี๋ยวนี่แหละน่าจะเป็นร้านที่แบบผมจะเสนอให้แฟน
คิมผมคิดว่าคงจะเป็นในนี่ครับเล็งว่าราดหน้าเส้นทอดเอาไว้ครับผม
เอาแล้วแบบเมนูปลาร้าส้มตำอะไรอย่างนี้ไม่อยู่ในใจเราสองคนเลยเหรอผม
อืม
ๆมันกินยากเกินมันไม่ cozy dinner ดี
มันยากยังไง แล้วภาพในหัวของคุณคืออะไร cozy dinner คุณจะจุดเทียนอยู่หน้าจอคอมหมอ
เออนั่นน่ะ
ก็น่าสนใจนะ
เคสก่อนๆปัญหาที่เขาเจอคือแฟนคลับไม่ยอมกินด้วยไงแฟนคลับนั่งจ้องเรากินอย่างเดียว
ผมว่ามันจะไม่เกิดปัญหานี้กับแฟนคลับของคิมคอปแน่นอน
มีอะไรจะท้าแฟนคลับไหมครับที่โชคดีที่แบบถ้ามานะต้องลองมาเจอสิ่งนี้กับเราแน่นอน
ถ้าผมราดหน้าเส้นทอดจริงผมจะมี challenge ครับผมเป็นการ กินในคำเดียวนะครับผมราดหน้าเส้นทอดมันจะเป็นติดติดกันใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าใคร ได้ในซูดเดียวได้เลยหมดจานได้เลยถือว่าเป็นผู้ชนะเลิศและมีรางวัลให้มันจริงๆมันสามารถซูดทีเดียวแล้วหมดจานได้เลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ยมันเยอะนะ
อืม
จานหนึ่งมันเยอะนะ
ไม่ก็นั่นแหละก็ถึงต้องเป็นผู้ชนะไง
ของคอปเตอร์ล่ะครับ
อยากชวนก็คง ชวนคุย ลามไปต่อชวนเล่นเกมต่อ
เอ้ยถามจริง
อ๋อคือคุณจะชวนแฟนคลับเล่นเกมไปด้วยกินข้าวไปด้วยแบบชีวิตจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
เออ
ต้องขอบคุณจริงๆแล้วต้องขอบคุณทาง3 plus มากนะครับให้โอกาสพวกเราได้เจอแฟนๆแล้วก็เนี่ยเป็นการครั้งแรกที่กินข้าวแบบออนไลน์ดินเนอร์ออนไลน์แบบนี้นะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผม เข้ามากดหัวใจกันเยอะๆนะครับผมแล้วก็ จะได้แบบว่ามาทานข้าวด้วยกันอะไรอย่างนี้
อ่า
งานในวงการบันเทิงของเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆที่ต้องเริ่มศึกษาเริ่มปรับตัวใหม่บ้างไหมครับ
หลายๆอย่างครับคือจริงๆแล้วทางค่ายเรานะครับค่าย Star Hunter เนี่ยเป็นค่ายที่เป็น entertainment นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศิลปินทุกคนเนี่ยนอกจากผลงานแสดงเนี่ยเขาจะมีผลงานเพลงกันด้วยแล้วก็ทำหลายอย่างเลยครับซิทคอมก็มีแล้วก็งานพิธีกรก็ทำได้วันนี้ก็พยายามอยู่ครับพยายามแบบพัฒนาเรื่องการร้องเพลงตัวเอง
ของคอปเตอร์ล่ะครับคอปเตอร์พูดเก่งอยู่แล้วนะครับพิธีกรน่าจะ work อยู่แล้วนะครับของเราอ่ะ
ผมพูดเก่งเหรอ
เก่ง
เหรอ
เฮ้ยเคยไปออกรายการกับพี่นี่พูดไม่หยุดเลยนะเราอะ
อ่ะเหรอก็ได้ผมพูดเก่งก็ได้แล้วช่วงที่แบบว่าผมอยู่ช่วงนี้ผมฝึกอะไรบ้างก็เรื่องของดนตรีแล้วผมก็ฝึกอยู่ตลอดแล้วก็หลังๆก็มาเริ่มเรียนรู้เรื่องระบบพวก live streaming มากขึ้นเรื่องกล้องเรื่องอะไรมากขึ้นเพราะว่างานหลังๆอะครับมันเราต้องปรับตัวหลังแบบหลังๆเนี่ยผมก็ต้องมาทำผมก็ทำ stream พี่คิมมอนก็เขาก็จะเป็นแบบสตรีมเมอร์อะไรกันอย่างนี้อยู่แล้วในวันที่9เดือน9ที่จะถึงนี้ Star Hunter ก็จะมีการเปิดโปรเจกต์ผังเขาเรียกว่าผังงานทั้งหมดที่เราจะทำกันซึ่งมีซีรีส์มากกว่า10กว่าเรื่องนะครับผม
โอ้
ก็อยากฝากแฟนๆเนี่ยติดตามไม่ใช่แค่ซีรีส์นะพี่มาร์คมีทั้งแบบว่าเรื่องของเพลงเรื่องของแบบว่าคอนเทนต์อะไรต่างๆนานาเราจะประกาศกันในวันนั้น
อ๋อเอ้ยตอนนี้ถ่ายอยู่เรื่องนึงนี่ว่ะ
หลังจาก Hotel Star เนี่ยจะมี Gen Y The Series
ใช่ไหม ได้สคริปต์มาหรือยังครับ Gen Y The Series
ได้ทุกอย่างหมดเสร็จแล้วครับผมเหลือแค่โควิดอย่างเดียวเนี่ยแหละครับ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอเป็นยังไงบ้างบ
รอเปิดกล้องถ่าย
ทเป็นยังไงบ้าง
คือซีซั่นแรกมันจะมีความหวานๆแต่ว่าซีซั่นที่2เนี่ยมันจะเป็นโทนที่โตขึ้นแล้วก็ dark ขึ้นนิดนึงด้วย
อื มเอาแล้วอย่างนี้ช็อตฟินๆมันจะมีหรอ
ใช่ เริ่มโตขึ้น
มันไม่กุ๊กกิ๊กแล้วมันจะมีฟินๆให้แฟนๆจิกหมอนหรอ
ก็ต้องมีแหละ
มันผมเห็นบทแล้วครับมันเจ๋งมากใช่มันเจ๋งมาก
เหรอ โอเควันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่มาคุยกับพี่มาร์คนะครับผมแล้วก็รอติดตามผลงานต่างๆที่เราทั้งสองคนจะมีนะครับแล้วก็กิจกรรม
นะครับ
Cozy Dinner ด้วยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวพี่แอบเข้าไปทานข้าวด้วยนะ
ดีเลยพี่มา
ได้ครับ อยากมากินราดหน้าเส้นทอดกับชิมไหมครับ
อยากแต่ไม่กล้า challenge ครับกลัวราดหน้าติดคอ
หรือว่ามา challenge ข้าวหน้าเนื้อกับคอปเตอร์ดีครับพี่มา
เอ อรีบๆไปกดหัวใจกันให้รัวๆขอบคุณมากๆนะครับ
โอเค หัวใจ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ ผมโชคดีขนาดไหนได้เดททิปกับทั้งสองหนุ่มพร้อมกันเลย แต่คุณผู้ชมโชคดีกว่าผมอีก เพราะว่าคุณจะมีโอกาสได้เดททิปแบบตัวต่อตัวเลยทั้งกับคิมมอนและคอปเตอร์นะครับผม เอาเป็นว่าทั้งสองคนนะครับสามารถส่งหัวใจให้เขาได้แบบรัวๆเลย ถึงวันที่ 5 กันยายนนี้นะครับ ส่วนหนุ่มคนอื่นๆครับกิจกรรมจะหมดเขตเมื่อไหร่นะครับไปติดตามกันได้ในโซนแฟนดอมบนแอป3 plus รีบนะ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่เตือน